ขอเชิญอาจารย์ชัย แล้วก็แม่และคณะกลุ่ม ของ ลูกศิษย์อาจารย์ชัยทุกท่านครับขอเชิญครับจ้า นะครับอาสานำสายสิญจน์มา อาสาไปดูญาติโยมที่พระอยู่ข้างในหรือเดินมาข้างนอกและเอาสายสิญจน์มาอย่าให้ตกถึงอย่าให้ขาดอาโยมผูกสายสิญจน์ใหม่ผูกที่เอว โยมเจริญโยมเจริญผูกที่เอวสายสิญจน์ผูกที่เอว ผูกที่เอวเอาให้ก็ได้ก็ได้อยู่ตรงนี้คณะสงฆ์ขึ้นมาข้างบนคณะสงฆ์ขึ้นข้างบนหมดเลยครับ คณะสงฆ์ขึ้นข้างบน นะครับ แล้วก็ แล้วก็ คณะสงฆ์ปล่อยให้โยมแม่โยมแม่อยู่ตรงนี้ โยมแม่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวโยมแม่รับสายสิญจน์จากตรงนี้ผู้ชายอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวมาทางนี้กว่าแม่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ชัวร์กว่าฝั่งนี้ชัวร์กว่า นี้ อาจารย์พยายามฝั่งนี้ดีกว่าเออมาฝั่งนี้ เออสายสิญจน์อ่าจากนี้นะครับอาจารย์ชัยอยู่ไหน ที่ฐานจิต เข้าได้ฝั่งซ้ายทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเออถือมาอยู่นี่เลยเออ มา โยมเจริญถ้าพร้อมแล้วยกมือบอกผมแต่ถ้าไม่แน่ใจอย่ายกมือถ้าไม่แน่ใจอย่ายกมืออย่าให้ถลอกนะครับ เออโยม โยมโยมไม่ต้องจับสายสิญจน์นะโยมมายืนอยู่ตรงนี้ให้ชุดหมีแล้วก็ลูกใบสีจับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาดึงปุ๊บมันจะต้องปล่อยเป็นสเต็ปนะครับเอาไปไหนอ่ะ อาจารย์ชัยสายสิญจน์ไปไหน เอา ปล่อยตัวนะปล่อยนะเออถ้าไม่ปล่อยคือพระก็จะถูกดึง ไม่งั้นพระก็จะรวมกันแต่ญาติโยมเป็นกองเยอะ นะครับ อาโยมเจริญพร้อมหรือยัง โยมเจริญอยู่ไหนเจ้าของพร้อมนะ พร้อมนะ อา อาสาดูความปลอดภัย เปรมพร้อมไหมเปรม นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งชยันโต โพธิยาโม เลสากยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิจโย โห หิชยาสุ
ญาติโยมปล่อยสายสิญจน์นะครับปล่อยมาเรื่อยๆครับ
ปราชิตาปา
อาสาอย่าให้สายสิญจน์ตกกับพื้น ปะทวิโภคะเล อภิเสเก สาปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานะละพันตาเถปะทากิเนชยันโตโพธิยาโมเล สักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโห
ขอกราบอาราธนา
ช ยาตุชยมัง
สมเด็จพระปฐมเข้าสู่
คะเลอป
แท่นสักการะอาสน์
ราชิก ปัลลัง
พระอุโบสถวัด
เกสีเสปะทวิโภ
คูขาดเหนือ ณ กาลบัดนี้
คะเล อภิเส
ขอถวายบุญกุศล
เก สัพพพุทธา
ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
นัง อังคังปัตโต
เป็นพุทธบูชา
ปะโม
ในการเชิญสมเด็จพระปฐม
ทะติสุนังขัตตัง
เข้าสู่ในอุโบสถ
สุมัง
วัดคูขาดเหนือ
คะลังสุปาภาตัง
จังหวัดนครราชสีมา ณกาลบัดนี้
สุโห ติตังสุขโน
ด้วยเถิด สิทธิสิจังสิทธิกัมมังสิทธิปริยตถาคโต
สุปโห ตวังสุเยตัง ธรรม
สิทธิปลาโภชโยนิจัง
จา ริ ปะทากินัง
ขอกราบอาราธนาสมเด็จพระปฐม
กายกัมมังวา
ในการเชิญสู่แท่นสักการะอาสน์พระอุโบสถ
จากัม มัง ปะทา กินัง
วัดคูขาดเหนือจังหวัดนครราชสีมาณ
ปะทากินังมโน
กาลบัดนี้ด้วยเถิด
กัมมัง ปะนิทิเต
สิทธิสิจังสิทธิกัมมังสิทธิปริยตถาคโต
ปะทากินัง ปะทากินา
สิทธิลาโภชโยนิจัง
นิกาตวา
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
นะระพันตาเถ
สิทธิสิจังสิทธิกัมมัง
ปะทากิเน
สิทธิปริยตถาคโต
ช ยันโต โพธิยาโมเล
พระ
เอาข้างล่างจับใส่เอาแล้วเอาไปไหนบอก เอาได้เขียวยังได้เขียวยัง เอาละเอาละเดี๋ยวจะบอก
ลงเลยลงเลย
ลง
ลง
เอายังเอายัง นิกาตวะนะระพันตาเถปะทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง โหตุชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเอตาทินานิกาตวานรพันตาเท ปะทาทิเน
ณ บัดนี้จะได้อัญเชิญพญานาคที่มีชื่อว่าราชกุมารี ได้เชิญเข้าสู่ในอุโบสถ ขอพระสงฆ์ ยะโตหัง สามจบ แล้วต่อด้วยชีนบัญชรญาติโยมเราจะเชิญพญานาคเข้า
โต หัง
เราจะเชิญพญานาคเข้าแล้วจับสายสิญจน์ไว้ญาติโยม
อริยายะธาริยา
จับสายสิญจน์ไว้ญาติโยม
นาทิ
ญาติโยมจ๋าจับสายสิญจน์ไว้เราจะเชิญพญานาคเข้าแล้ว
นังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสติเตโหตุโสติภาภาสยโตหังปะทินิอริยายาชาติยาธาโตนาภิชานามิสันติยปานังชีวิ
ณบัดนี้
โร
ขออัญเชิญ
เป เต นะส
พญานาคราชกุมารีเข้าสู่อุโบสถ
เจ นะโสติเตโห ตุโส ติภาภาสยโต
วัดคูขาดเหนือณกาลบัดนี้ด้วยเทิน
หัง ปะทิ อริยายชาติยา
อะมะมัสสะจงบังเกิดเป็นหัวใจ
นา
ของพญานาคณบัดนี้ด้วยพระครูมหาพุทธาภิรักษ์
ชา นามิสันติ ยปานาชีวิโโรเป
ขออัญเชิญ จากพระนารายณ์รัศมีพระสยามเทวาธิราช
ตาเตนะสา เต
และ
อาทเว
และรัศมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าแห่งองค์พระรัตนตรัย
ทักขินายกาสาเป ปฏิทิตาไม
และจากนารายณ์ณ
หัง มาจะเตเตมุนีจาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโต
กาลบัดนี้ด้วยเถิ ด ณบัดนี้
ไมหังปุเรสาพระคุณากโม
อัญเชิญพญานาค ราชกุมารี
หะทะเยเม
พญานาค
อนุโรโต
มุจริน
สาเลปุ
รัศมีของพระสยามเทวาธิราช
โต ตถา เนโก
และจากนารายณ์
ทันโยอิติภาคาสมิงโม
อัญเชิญเข้าสู่ วิมาน และเลหปราสาทของคุณพระพุทธเจ้า
คาลาโน จะวามะเก
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ทากิเนสวะเนไมหังอาสุอานันทราหุมเหสุเกสวานะโพโตไมหังมุตเยมิตังปเตสาติคุณากโรปุญโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีลังจะเทวะเล ราปัญจอิเมสาตานาราเกติระตามหาเทราภิติมหาเทราภิติกาติกถาวกาเวเต
ณบัดนี้
ติมหาเท
พญานาคมุจลินพญานาคผู้ราชบารมี
ราติภวันโต ชิโต มา ส
ได้ลงสู่อุโบสถ
เทระเท
วัดคูขาดเหนือ
เท นะตังธรรม
ได้อัญ
เท
เชิญในที่ประทับ
สตัง จารปะ
คู่บารมีกับสมเด็จพระปฐม
พุทโธ ปาติกาติ
พร้อมกับพระนารายณ์และธรรมจักร
เทนะโสติตัง
และรัศมีของพระสยามเทวาธิราชได้สิงสถิตอยู่ณอุโบสถวัดคูขาดเหนือรับการบัดนี้ด้วยเทอญ
ปริตัญจะอาตานะปิยปุตตกังมาตาเตจะกันนังอาติเตตาปาตาลพันธิกาทินานาจะวรสัมยุตตาสังกัปปะ อาจ วาตเพ ติสังกาตา ภาหิราชาสุปัตถวาอเนกาวินายันยันตุอนันตตินเตชะสาวกโตเมจปิเตนะจะพาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมัง ติตาสตาสวะโตสยาสปินะโมการปภาเวนวิคาฉันตุอุปาทวานะโมการานุภาเวนะอุปาทิโหตุสัพพทานะโม
ณบัดนี้ ได้เลิกงามยามดีด้วยพระครูมหาพุทธาภิรักษ์
การัส เต
ขออัญเชิญ
เชนะเวจิมิโต
พระสารีบุตรเข้าสู่อุโบสถ
วิเตชะวา
ขอพระสงฆ์ชยันโต ในการเชิญพระสารีบุตรอย่าให้โคลงเคงนะครับอย่าให้โคลงเคงเตรียมมัดไว้ด้วยอย่าให้โคลงเคงนะยงเจริญยงเจริญอย่าให้โคลงเคงอย่าให้หัวทิ่มนะครับ ชยัน
ยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกติเทปะทวิโกคะเลอภิเสกิภะวะโต ปะโม จติตุนะขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพในการจัด ขอญาติโยมอธิษฐานจิตเพื่อปัญญาเป็นเลิศ
ลังเกสีเทป ทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคัปปะโต ปะโมทติสุนัขขัตตังสุปะพลังสุปะ
สายสุดเลยพี่ดูตำแหน่งให้ดี
สุขโนสุปะโหโตจัตุเยทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังขินัง
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังเอาออกเลย
โนกัม
ได้อัญเชิญพระโมคคัลลานะเข้าสู่วิมานแห่งโลหะปราสาทขององค์สมเด็จพระปฐม ขอเชิญญาติโยมอธิษฐานจิต ในการอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น ขอพระสงฆ์ ได้อัญเชิญพระพุทธเจ้าวิปัสสี ให้บุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้กับพระโมคคัลลานะอัญเชิญพระพุทธเจ้าวิปัสสีณการบัดนี้ด้วยเถิด
มาตุจาคุมันตาจติเวมโนติเตจมินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสโพจนามาตุตาจนามาตุสัพพยปุตาสติ
พระโมคคัลลานะต่อเลยนะครับพระโมคคัลลานะต่อเลย
เสติสัพพทุกขาปโนทานังเยจาปิเนพุทาโลเก
และอธิษฐานจิตนะครับตอนนี้พระสงฆ์ได้อัญเชิญพระพุทธเจ้าองค์พระวิปัสสีชื่อว่าพระวิปัสสี ได้อัญเชิญอิทธิฤทธิและปาฏิหาริย์ให้พระพุทธเจ้าพระองค์ในการหล่อ
และในการโชว์โดย
และในการโชว์อิทธิฤทธิและปาฏิหาริย์
จรณะสัมปันนังมหันตัง
ยัง
สารทันติ
เดี๋ยวเอา ซ้ายขวาอยู่ใกล้ๆกับพยานข้าพเจ้าดวงดีและปีนี้ให้ชมตลอดหนึ่งปีเต็มด้วยเถิดอธิษฐานจิตเลยนะครับ
ข้
อาสาเกียงพระโมคคัลลาสารีบุตรเนื้อเงินครับ อาสาเกียงตัวเนื้อเงินนะครับจงเจริญเกียงตัวเนื้อเงินครับ อาสาและยงเจริญเกียงเนื้อเงินครับ ระวังหัวระวังหัว ระวังหัว โมคคราสารีบุตรโมคคราสารีบุตรโมคคราสารีบุตรเนื้อเงินครับเนื้อเงิน เนื้อเงินครับโมคคลาสารีบุตรเบน เบนโมคคลาสารีบุตรจะไปจับพระชัยวัฒน์ทำไม นั่นแหละครับโมคคลาสารีบุตรเนื้อเงินเชิญขึ้นเลยครับเอาพระสารีบุตรขึ้นก่อน นะครับเอาพระสารีบุตรขึ้นก่อนดูชื่อครับแล้วเชิญขึ้นเลยครับ อยู่ใกล้ๆพญานาคนะ แล้วก็หันมาไหว้ทางนี้ นะครับต่อไป พระโมคคัลลาสารีบุตร ด้วย เงินดวงนะครับในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับ โยมดูสิเห็นไหมดูว่าท่านเหินเป็นยังไงบ้างโยมสวยงามถ่ายภาพไปท่านกำลังหันหน้าให้ญาติโยม
เยวัฒนาเปตวะยะตาระมันสังโฆ จิตวาจา ทาทังสัง
ด้านนี้เด้อพี่
หาโมทาติทานาโสเอเตนะสัจวะเทนะโสติเตโห
ไอ้เปรมมึงวัดด้วยกว้างคูณยาว เข้าใจไหม
ตุสัพพทาปะหินาเกจะอา
ไม่บ่อยเปรมไม่ได้บอกพี่ชาย พี่พี่ตรวจข้างวัดไม่ได้ไปตรวจข้าง
อาทาจินัน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ติมเหสินะ
ให้เขาทางไปให้เขาทางไปให้เขาทางไป บอกให้เขาทางไปบอกให้เขาทางไป
ระวังระวัง สุปังพรังสุปาภาตัง
ให้เขาเอียงซ้ายไปให้เขาเอียงซ้ายไปเอียงซ้าย
สุ สุปโหโทสัตุเยตังธรรมจาริสุปทาทินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปเนติเตปทาทินังปทาทินังนิพพาน ตา เท ปา ทาทิเน
ณบัดนี้ได้เลิกงามยามดี ที่จะได้เชิญพระโมคคัลลานะ นะครับ ขอพระสงฆ์ อัญเชิญปลุกเสกและอักขระคาถาด้วยอำนาจชินบัญชรครับ
พยานาคตาพุทธาเทระวามารังจวาหานังจตุสัจจาตพังละสังเยติวิสุนราชภาตันห ปลาทโยพุทธา ทวิสตินายกาสาตวันโนทิโนระถาระมันตา
อาสาปล่อยสายสิญจน์แล้วก็ให้เอาก้านธูปที่ปักแล้วปักหน้าไม้จุดแล้วก็ไว้ที่กระถางธูปครับอาสาเดี๋ยวนี้เลยครับ
อาวิเนเมตสุตตังทชังกังปัสสโนอาติวาเกอังกุลิมาลคันคันทโมรปริ ตันทานานาติยโสตกังอากาเสจตนังอาติเว
ณบัดนี้
หาปา
ได้เลิกงามยามดีขอเชิญพระ
นา
โมคคัลลานะ ในค่าความนอบน้อมและศรัทธาที่มีต่อองค์พระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์และสมเด็จพระปฐม ลงสู่โลหะปราสาทและ วิมานและอุโบสถวัดคูขาดเหนือนกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ยันตุอานันตตินะเตสสาวกโลเกจะปิเตนะสทาสัมพุทธปัจจเรทินะปัญจลมัน
ไปดูป้ายสีน้ำเงินดิไม่มีบอกได้ไง เออ
ทังอิวิหารันตังมะเหตังขันตัง
ต่อไปจะเป็นลูกของกรพระบรมศรีกำลัง นะครับที่หน้า
โหโตนะตุเยทะพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
เอาลงตรงกลางไว้ก่อน
นังปทากินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวะนรพันตาเท ปทากิเนชยันโตโพธิยา
ได้
กากยา นา โต เอ วังตวะวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโกคะเล
อาสาไปรับลูกชายของ
พระพุท
กองทัพพลังสีด้วยอาสาสองคนไปรับลูกชายของกองทัพพลังสีด้วยครับ
ขันตังสุมังคลังสุปา
อาสาไปรับลูกชายของ อาสาช่วยจับสายสิญจน์โยงมาทางนี้ต่อต่อกันเป็นโดมิโนมานี่ มาตรงนี้อาญาติโยมอยู่ข้างหลังเด้อเดี๋ยวจับต่อท่านประธาน โยมไม่ต้องจับสายสิญจน์มาจับสายสิญจน์ตรงนี้มาจับสายสิญจน์ตรงนี้มามา ยงเจริญเตรียมตัวไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนยงเจริญ หน้ากระดานซ้ายขวาประกบประกบประกบซ้ายขวาโคตรมาญาติโยมแล้วก็ลูกหลานอาม่า ร้านทองเยาวราชมาเลยแล้วก็อาจารย์ชัยอาจารย์ชัย อาจารย์
มาหามาหา ไม่ไม่เดี๋ยวจะจับอาเส้นแรกจะจับไปก่อน อาสา อาสามานี่มานี่
ยังยัง ยัง ลูกหลานลูกหลานแม่ลูกหลานแม่ สายสิญจน์มาถึงยังสายสิญจน์ไหนสายสิญจน์สายสายสิญจน์มาทางนี้มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
ให้เขาถอยถอยถอยหลังไปถอย
ว่าไงครับพี่โต ให้เขา
สายสิญจน์สายสิญจน์ สายสิญจน์
มาแล้วครับอาจารย์ครับ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ใครอยู่ใกล้ๆค่อยๆปล่อยสายสิญจน์ขึ้นไปเรื่อยๆนะสี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆปล่อยตรงนี้ขึ้น ปล่อยทีละเส้นปล่อยทีละคนปล่อยทีละคน ลูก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 มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ปล่อยปล่อยลูกลูกเออลูกมานี่มาใกล้ๆหลวงพ่อเออเดี๋ยวบาด รวยรวยรวย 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 เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮง ขอเชิญกลับไปที่เก้าอี้ครับ